อิ๋มจะพาทุกคนเนี่ยไปสุ่มของที่มีแต่สีแดงนะคะทุกคนตอนนี้นะคะอิ๋มมีเพชรทั้งหมด 67,000 เพชรนะคะทุกคน ต้องโชคดีบ้างดิ โอ้ สีแดงแห่งความโชคดี สักทีเถอะ กล่องต่อไปอิ๋มเปิดได้อิ๋มจะเต้นกลางคลิปนี้เลย จะเต้นในคลิปนี้เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง Umim Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ดูจากการแต่งตัวก็น่าจะรู้นะคะว่าใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ทุกคนอิ๋มก็เลยใส่ชุดแบบกี่พงกี่เผาอะไรอย่างนี้มา แล้วก็ทำผมแบบอาหมวยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วทีนี้นะคะทุกคนอิ๋มจะพาทุกคนเนี่ยไปสุ่มของที่มีแต่สีแดงนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะอิ๋มมีเพชรทั้งหมด 67,000 เพชรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอิ๋มจะสุ่มอะไรกันบ้างนะคะก่อนอื่นก็ต้องขออภัยกับเสียง <coughs> เสียงด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นหวัดเล็กน้อยนะคะทุกคนก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ เพราะว่าล่าสุดที่ไลฟ์สดเมื่อกี้ก็เป็นไข้คาไลฟ์นะคะทุกคนก็โอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Umim Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้อิ๋มด้วยนะคะทุกคน ทุกคนคะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ เรามาดูของอัปเดตจากทาง Free Fire กันก่อนนะคะ ทุกคนกิจกรรมแรกนะคะนี่เลยค่ะทุกคนขุมทรัพย์อาม่าพารวยชาร์จ1นะคะนำโทเค็นตั๋วไก่นะคะแลกรับไอเทมตรุษจีนฟรีเลยนะคะ ทุกคนตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะก็จะมีตรงนี้ Golden Ruler อ๋ออารมณ์คล้ายๆหมวกนะทุกคนแล้วก็จะเป็นกระเป๋านะคะอันนี้เป็นระเบิดแบบตรุษจีนนะคะทุกคนนี่นะคะ มีร่มมีอะไรด้วยนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีโทเค็นก่อนนะทุกคนเราค่อยมาแลกนะคะทุกคนกิจกรรมต่อมานะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะมหากาพย์แฟชั่น Black Angel มนทินเข้าครอบงำนะคะ ทุกคนก็จะเป็นปืนนะคะ skin ปืนนะ นี่ทอมสันนะคะทุกคนเดี๋ยวอิ่มเข้าไปสุ่มในเกมเลยกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราอิ่มแค่มาพูดเฉยๆนะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปสุ่มพร้อมกันนะคะทุกคนกิจกรรมนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 31 มกราคมนะคะทุกคนก็ไปสุ่มกันได้นะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อไปนะคะทุกคนนี่เลยนะคะเติมครบรับถึง2นะคะตำนานรอยสัก and skin คู่หูเยตินะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง นี่ บวก 100% เลยเหรอ คือแค่เติม 100 เพชรก็จะได้เพิ่มบวก 100 เพชร เติม 5,600 เพชร ได้เพิ่ม 5,600 เพชร ได้ 10,000 เพชรในราคาแค่ 1,800 บาททุกคนอะก็รีบๆไปเติมนะคะทุกคน ก่อนที่กิจกรรมจะหมดนะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของในร้านค้ากันนะคะว่ามีอะไรให้อิ่มช้อปปิ้งบ้างนะคะ อิ่มว่าใส่ชุดแดงมาอย่างนี้ต้องมีความโชคดีบ้างล่ะ เชื่ออย่างนั้นจริงๆอ่ะอันดับแรกเข้ามาตรงนี้เอ้ยอะไรนี่ M82B ความชั่วร้ายของแวมไพร์เอ้ย skin M8 ทุกคน ปืน Barrett นะคะเอ้ยสีแดงสวยนะ เข้ากับชุดอิ่มมากเลย ถ้าเกิดถือนี่คือแบบบอกเลยว่าเท่มากๆนะคะ Let's go ถ้าเกิดว่ากล่องต่อไปอิ่มเปิดได้อิ่มจะเต้นกลางคลิปนี้เลย จะเต้นในคลิปนี้เลย กล่องต่อไปอิ่มเปิดได้อิ่มจะเต้นกลางคลิปนี้เลย จะเต้นในคลิปนี้เลย ทุกคน ได้ถาวรนะ สีแดงแห่งความโชคดี สักทีเถอะ รู้สึกถึงความเกลือ อะไรเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ เสียงเปลี่ยนเลยนะ ตกใจนะว่าไม่ใช่บาเลตเย้ทุกคนในที่สุดก็ได้แล้วนะคะ ได้มาครอบครองแล้วนะคะทุกคน หมดไป 4,000 เพชร 3,000 เกือบ 4,000 เพชรอะใช่ เพราะตอนที่แรกมี 67,000 ใช่ไหมทุกคน ตอนนี้เหลือ 63,000 นะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้อะไร ท่าเต้นเหรอ เฮ้ยท่าเต้น อยากได้ สุ่มเลยค่ะทุกคน เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา เจ้าแม่แห่งความเกลือหรือเปล่าเนี่ย ไม่เคยโชคดีกับเขาเลยอ่ะ อุตส่าห์ใส่ชุดแดงแรงฤทธิ์ต้องโชคดีบ้างดิ โห อ๋อ เป็นชุด Phoenix Guardian ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยนะคะทุกคนได้ท่าเต้นมาครอบครองแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกิจกรรมต่อไป อันนี้มันไม่ใช่สีแดงอ่ะ อันนี้ก็มีแล้วอ่ะ สีแดงมีแล้วอ่ะ เราต้องไปดูของในร้านค้าทุกคน นี่ทุกคน ตัวนี้ ยิงเลยไหมแล้วตอนนี้ยิงลบ 50% อยู่นะ <sighs> ทำไมวันนี้มันไม่มีความโชคดีเลยอ่ะ ได้แล้ว เย่ อ่ะ เอาสุดท้าย เรียบร้อยนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปทุกคนดูกิจกรรมอื่นบ้าง เรามาดูของตรงนี้ก่อนนะ เล่นครบจบไอเทมตัวไก่ นี่ขุมทรัพย์พารวยอาม่า อุ้ย อยากได้ยังเลยอ่ะ เข้ากิจกรรมตรงไหนอ่ะ นี่กดรับล็อกอิน แค่เล่น 30 นาทีก็จะได้คูณ2เล่น 60 นาที ก็ได้คูณ2เหมือนกันเหรอ อ๋อ นี่นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรามีแบบโทเค็นตรงนี้นะ ตัวไก่นี่นะคะ ก็จะได้รับของรางวัลตรงนี้นะทุกคน นี่ไปหาทางตรงนี้ก่อน มันมีทางอื่นที่จะ ได้ไหม เล่นครบ 60 นาที เลือก1ไอเทมฟรี อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมวันที่ 29 นะทุกคนเราเข้าไปดูอาวุธก่อน สีแดงนี่เลยนะคะ อันนี้มีแล้ว อันนี้ยังไม่มีทุกคน ยังไม่มีนะคะ ก็ต้องจัดแล้วล่ะ ฟึบ อ่ะ ได้แล้ว อ๋อ ได้แล้วทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ อิมก็ยังไม่มีนะทุกคน นี่ เปิดเลย เฮ้ย เราเปิดเยอะไปหรือเปล่าอ่ะ เราน่าจะเปิดเยอะไปนะ เฮ้ย อันนี้น่ารัก สวยอ่ะ ลองเปิดสัก5กล่องดิทุกคน เอาเฮ้ย ทำไมไม่ได้วะ อ่ะ ได้อีกตัวหนึ่งแทน อะไรอ่ะ ถอดใจละ เอาปืนใหม่ อ่ะ ปืนตัวนี้นะคะทุกคน let's go นี่เลย เปิดไปเลย ฟึบ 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 แล้วดูมันมีแต่ปืนที่มีสีแดงด้วย คิดว่าอิ่มจะได้ไหมเนี่ย อ่ะพอ หมดเวลาฮะ ต่อไปเป็นคาแล้วกัน ได้แล้ว <laughs> อ่ะโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะจบคลิปเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวอิมขอตัวไปพักผ่อนก่อนเอ้ยลืมมาแจ้งข่าวว่าอิมจะกลับมา stream แล้วนะคะ ทุกคนเจอกันได้ที่แฟนเพจนะคะ เวลาบ่าย 2นะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย